ทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ไม่งั้นผู้ที่โดนในผีกระสือคนนี้ไล่ตามช่วยด้วยครับกดไลค์หน่อยทุกคนกดไลค์เลย
ครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนี่ผมแซมมี่นะครับแล้วก็อยู่กับเคียวยาหนึ่งสองศูนย์เก้าปาราเฟลแล้วก็คิวโซฮานี่นะครับก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาซ่อนแอบสุดหัวเกรียนนะครับเพื่อที่จะมาหนีตัวที่มีชื่อว่าอะไรนะอ่ากระสือ
หัวเกณฑ์หัวเกณฑ์แบบนี้ป่ะหัวเกณฑ์แบบนี้ป่ะ
<laughs> วัววัวปลาเหรอ
เหลี่ยมหัวเหลี่ยมเลยอ่ะ
นะครับผมก็โอเคมาไม่มีอะไรมากๆทำเพลงนะผมก็กติกาก็เหมือนเดิมเลยครับใครตายคนแรกก็เป็นฆาตกรเรามีเวลาทั้งหมดสามนาทีในการแอบนะครับส้มลมส้มส้มไปเป็นอ้าวไอคิวส้มไอปุ่มนี้ปุ่ม
เฮ้ย อ้าว
อ่าปึ๊บปึ๊บ
นี้ ไอคิวเป็นคนแรกเป็นคนแรกเป็นคือคิวโซฮานะครับผมถือว่ารับน้องใหม่หน่อยแล้วกันนะจ๊ะอย่าลืมเอาของด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกัน
อ่ะ อ่า โอ้ มันกระเด็นโดนกูมันกระเด็นโดนกู
<laughs> อ่าที่แอบหูแมปยังใหญ่อะต้องหาที่แอบก่อนเลย
โอ้
Later.
สามสี่
แอบไหนดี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 
สิบห้า หก
คิดไม่ออกเลยแอบไหนดี
เจ็ดแปด
ปาไปแอบด้วยปาไปแอบด้วยเบียดน้องบีมตรงเนี้ย
เก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
มี
ไปเด้
มันมี
สอง
อไปเด้
ซอกมัน
ยี่สิบ
อไปเด้อ
มีซอกซอยนะใครที่แอบซอกซอยก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะ
สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ไม่แอบแล้วไม่แอบแล้วแอบแอบข้างล่างดีกว่า โอเคสามนาทีจับเวลา
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
จับเวลาแล้วจับเวลาแล้วจับเวลาแล้วไม่สนไม่สนสามนาทีจับเวลาครับผม
พี่แซมไอ้นี่ไง
เออพี่เกณฑ์พี่เกณฑ์พี่เกณฑ์
ปาไปแอบดิแอบแอบดิ
เออในลิฟต์
ที่ไหน
แอบดิ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไอ้แกไม่เห็นกูแล้วไอคิวแปลงร่างเป็นคนคิวแปลงร่างเป็นผียังคิวลืมแปลงร่างผีได้คิว
โอ้ยยังไม่ได้แปลงลืมลืมลืม
ไอคิวต้อง game mode หนึ่งก่อนแปลงร่างนะลืมบอก game mode หนึ่งทุกทุกครั้งในการแปลงร่าง
โอเคโอเค
ใครอะไรอ่ะเมื่อกี้ใครเคลี้ยงอะไรออกไปอ่ะเมื่อกี้เห็นอ่ะ
มีเวลามีเวลาแอบอยู่ ไปเห็นเหมือนพี่ใช่ไหมไปเห็นเหมือนพี่ใช่ไหมเมื่อกี้
มาแล้ว มาแล้วโอ้
ใครวิ่งอ่ะ
ใช่
ยเจอ
ใครวิ่งอ่ะ
ไปฝนได้ไปฝนได้ไปฝนได้เอาเลยเอาเลย
ใครวิ่ง
ผีกระสือบินไม่ได้เหรอ
เอ้ยไอคิวคิวมันแอบไอคิวไอคิวมันอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตุ้ยกันตุ้ยกัน
แล้วมึงจะมาตามกูทำไมล่ะมึงไม่เห็นแบบนี้หรอ
ไม่เห็นป้าดีแล้วเคียเคียมันตายคนแรกมันรู้พิกัดเราแล้วดีแล้ว
เออเน่เน่เน่
ไอคิวไอคิวเขาบอกว่า
พี่เกดเร็ว
English or Spain ใครขยับเป็นเกย์
อ่าใครใครขยับ เออฆาตกร
กูไม่ใช่เกย์คิวยา
เดี๋ยวผมเราช่วยผมเราช่วยอยู่ผมช่วยอยู่เดี๋ยวผมช่วยอยู่
กู กูตาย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 
เอ้าไอคิวตายเหรอ
เอา
ไอคิวตาย
เอาเอากูรอดเอา
แอบต่อแอบต่อไอคิวตายไอคิวตายไอคิวตายไอคิวต้องหาต่อหนึ่งนาทีจะเวลาก็หนึ่งนาทีตอนนี้หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะครับผม
โอ้ ย มาปุ๊บรับน้องไปเลยเหรอ
แฮมแฮมไอคิวพี่ใบให้นะเพราะพี่อ่ะอยู่ในจุดที่เนี่ยนะใช่ไหมพิมพ์
อ๋อ
ใช่แล้วพี่ชายผม
อันนั้น อันนั้นเรียกว่าใบใช่ไหม
พี่อยู่ไหนวะ
อ๋อพี่อยู่ในซอกซอยตึกอ่ะตึกที่ไอคิวไปเนี่ยโพเล่นตามคิวยาน่ะอันนี้ใบให้นะใบสุดเลยนะเนี่ย
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ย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 พี่
อ๋อ กูกูรู้ กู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 
พี่โดนเหรอพี่โดนเหรอ
นี่
กูกู
นี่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 
อยู่ไหน
เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
เฮ้ย เจอแล้ว เออ
มาแล้วหนีแล้ว
อยู่ไหน
อ๋อเราเห็น
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้ว่
รับน้องใหม
ย
ว้าย
วิ่งไปแล้วจ้า
อย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดว่าจะตามฉันได้คิวตัวนั้นคิดว่าจะตามฉันได้ฉัน
เฮ้ย อุ้ยคนเร็ว
อ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
อย่าดมตูดพี่
พี่ไอ้คิวพี่มาช่วยได้คิวพี่มาช่วยได้คิวหาเร็วหาเร็ว
ใหญ่ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
คิวเหลือหนึ่งนาทีเองเหลือหนึ่งนาทีเอง
ผีกระสือใช้ซันซิลได้พี่
การหายใจแล้วกัน
ผีผีใช้สซิลผมโคตรผมโคตรยาวเลย
เออ ถ้าใครคิดว่า
การหายใจการหายใจ
ทำไมผีกระสือตัวนี้ทำไมถึงผมนุ่มนะฮะใช้ซันซิล
เฮ้ยเอ้ยเขาเขาหาเราไม่เจอเขา
ไหนว่าคิวมันอยู่ไหนกันนะคิว
นั่นแหละมันอยู่ไหนวะ
หาเราไม่เจอพี่
เราเราจะรอดเราจะรอดอยู่รอดปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ที่สูงก็ตาม
ฮะ
เฮ้ยอยู่ที่สูงอยู่ที่
ไหนว่า เฮ้ย
อ้าว
สูง
ไอคิวแยกกันคิวแยกกัน
อยู่ที่สูง
พี่หาเลยพี่
ไปไปไป
ว้าย
อยู่เป็นเป็นเป็นอยู่รองเท้า
ไอคิวไม่เจอแล้วคิวไม่เจอแล้วคิวเฮ้ยไอศูนย์ไอศูนย์เก้าโคตรโกงเลยศูนย์เก้ามาใส่ใส่รองเท้าอ่ะ
ใช่หรอใส่ไม่ได้
โกงโกง ห้ามใส่รองเท้าอ่ะ
ไหน
ยังไงยังไงพิวคิว
โอ้ย
เอ้ยคิวคิวคิวตีดิ
มัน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 ตกมันตกมันตก
มันไม่รอดมันไม่รอดมันเอ้ยกูเจอคิวกูเจอคิวกูเจอคิว
แล้วมึงจะตีไอ้ไอ้ตัวแก
เออตายสองคิวสวย คิวคิวตามมาตามมาคิวตามมาข้างหน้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 าจุดที่พี่เห็นปลาล่าสุดคือตรงนี้เว้ยตามมาตามมาตามมาเนี่ยตรงนี้นี่เราต้องไทเบอรี่ขึ้นไปคิว
อ้าว
เงียบเลย
นี่ขึ้นค่อยๆโดดค่อยๆโดดให้มันสูงขึ้นไอคิวเหลือห้าวิเหลือห้าวิเหลือห้าวิ
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้ใกล้ปูใกล้มาก
โอ้โห ไกลมาก
ไอคิวข้างล่างคิวหาข้างล่างไปคิวหาข้างบนไม่เจอนะ
โอเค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 
ใกล้มาก
ไม่เจอว่ะไอคิวไม่เจอ
อยู่ในรูปในบ่อเปล่า
ใกล้มาก
โอเคหมดเวลาเรียบร้อยอยู่ไหนอะ
ซ่อนหัวตัวเล็กอ่ะ อ้าว
เรียบร้อ
แม่
ย
ใกล้มาก
อยู่ไหนอะอ๋อตรงนี้เหรออยู่ในนี้เหรอ ไอคิวเขาอยู่ในประตูเขาอยู่ในประตู
เอาดี โอ้
เขาเขาบอกว่าแมวมักเท้าเท้าเบา
เออ เออ
เฮ้ย
ใช่
เขาเรียกเออใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเลยโอเคทุกคนครับรอบสอง let's go มาครับทุกคนครับผมรอบสองสุ่มเลยครับทุกคนจะเป็นคิวโซฮัทไอตัวอะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
แมวน้ำเปลี่ยนแมวน้ำเปลี่ยนแมวน้ำเปลี่ยน
เฮ้ยแมวแมว
ผมสตีฟครับผมสตีฟ
เฮ้ยรอดด้วยว่ะ
เอ้ยผมมันไป
ผมสตีฟ
เฮ้ยไอฟิล์มเหลือสองคนฟิล์มเหลือสองคนฮึบ
ผมผมมันไปลง
ผมรอดผมรอด
สีฟ้าไอฟิล์มเป็น
เอ
เรียบร้อยไปก่อนนะจ้าไปก่อนนะจ้าไปแล้ว
เ
นี่นี่นี่
จ้าไปแล้วจ้า
อ
นี่นี่
ไปก่อนไปปลาปลาใส่หัวยังไงมันเนียนเหรอ
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยนับแล้วนับแล้วคนไปอ่ะคนไปอ่ะ
โอ้
นี่ถ้าอยู่ที่ผมจะเนียนปะวะผมหาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อนไอพี่กระสือ
อ้าวเข้าไม่ได้
เจ็ดสองสามสี่
ตรงนี้เนียน
บ้า
เออ
ปะวะ
จะบอก
พอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฟิล์ม
ตรงนี้โคตรโกงเลยเนี่ยตรงเนี้ย
สิบหก
โอ้ย
ตรงนี้เนียนปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ผมว่าตรงนี้เนียนอยู่
อันนี้กี่โมง
สิบเจ็ด
ตรงนี้เนียนอยู่ตรงนี้เนียนอยู่สามนาทีจับเวลา
อันนี้กี่โมง
ผมว่าผมเจอ
เอ้ยเอ้ยใคร
ผมว่าผมเจอละ
แน่แน่จริงใครจุดพูดหน่อยดิแค่นี้จริงจุดพูดหน่อยดิจุดพูดหน่อยดิข้างบนน่ะเห็นนะ
เฮ้ย
บนนู้นน่ะบนนู้นน่ะบนนั้น
มึงจะพูด มึงจะมึงมึงจะมึงจะพูดคำพูดทำไมเล่า
เฮ้ยดูได้ไงอ่ะ
ไอ้ฟิล์มที่สูงฟิล์มที่สูงเห็นไหมที่สูงน่ะสายมือน่ะฟิล์ม
เฮ้ยตรงไหนวะ
เอาฆาตกรบีแล้ว ไม่บีแล้วบีแล้วบีแล้วไอ้ไอ้ผีกระสือมันบีแล้วมันเจอไหมน่ะ
เฮ้ยตก
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ
ไอคิวไอคิวละลอไอคิวละลอไอคิวละลอ
อยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ยแล้วจะบอกทำไมอ่ะ
อ่าโอ้ยผีกระสือตัวยาวผมมันโคตรยาวที่สันซิว
อยู่ไหนจ๊ะ
เอ้ยกำลังเนียนเลย
ชัวร์เลย
เฮ้ยไม่เจอใครเลยเฮ้ยโอ้
ผมโคตรยาวอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงโดนไงโดนไง
เฮ้ย
กูกูกู
โดนไง
ตรงไหนวะ
มาแล้ว
ตรงไหนวะ
อย่าอย่าต้องเนียนต้องเนียน
เฮึบ
เออลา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 
เฮ้ย
ตัวไหนไม่ไหนทำกัน
ไม่ผมไม่ใช่ผม
ไม่ใช่หรอ
พี่ก็เนียนอยู่ไอ้พี่มันอยู่
ไม่ใช่
ไอพี่แซมเหรอ
แถวรถตำรวจ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่คน
พี่แซมปะเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เดียว ทุกคนจะพูดกันทุกคนอ้าวไอคิวตาย ไอคิวตายคนแรกคิวเป็นฆาตกรด้วยนะคิว ป้าสู้เรียบร้อยตายกันหมดเลยคิวขึ้นสายล่างนะทุกคนตายกันหมดเลย
ผมต้องไป ผมต้องไปช่วยหาเนาะ
แปลว่าผู้ของฉันทำทำ
ใช่ใช่ใช่คิวช่วยหา
ผู้ของฉันได้ผลสินะ
อีกสองคน เมื่อกี้ใครยิงผมมาจาก
คิวคิวคิว
อ้าวบูคุณเกียวยาเหรอ
แถวๆนี้นี่แหละ
อ่ะพี่ใบให้พี่พี่โยพี่โยมันตึกพี่โยมันตึกพี่โยมันตึกพี่ใบให้อยู่มันตึกอยู่มันตึก
นี่นี่ ได้
ตรงไหนวะ
เออปากปากคิดว่าพี่เนียนปะเออเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
เนียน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 
เนียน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 ก็หาไม่เจอหรอก ปากเงียบไว้ดิอย่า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 
เนียนเนียน
ตรงไหนวะ
อยู่บนตึกครับผมอยู่บนตึกครับผมตึกตึกตึกนี่มองเห็นหมดแล้วตึกเนี้ย
ที่ไหนเนี่ย
เนียน
แถวตึกเนี้ยเออตึกนี่มองเห็นหมดแหละ
เมื่อกี้เขายิงผมอ่ะใครยิงวะ
เฮ้ย
อ้า อ้า
เฮ้ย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 
อ้าช่วยด้วยแก
ประกบหน้าประกบหน้าประกบหน้าอยู่ประกบหน้าอยู่เฮ้ยโซฮา
แก อ้า แม่งตอนแรกเอฟคนเนียนน่ะไอคิวมองไม่เห็นน่ะ
อันนี้อยาก spoil มากอยาก spoil มากเขาอยู่บ้านตึกเขาอยู่บ้านตึก
เฮ้ยอันนี้ไม่เรียก spoil อันนี้เรียกบอกอันนี้เรียกบอกไม่เรียก spoil
ที่ไหนที่ไหน
ก็เลย spoil spoil แกแก
เฮ้ย
ก็บอก
แกเขาจะเขาจะไม่เห็นคุณจะไม่เห็นคุณจะไม่เห็นคุณเงียบไว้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 
ตึกที่มีประตูอ่ะประตูที่ไว้
อืม
เฮ้ย
ซ่อนอ่ะเยอะแยะเยอะแยะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเหลือเหลือสามสิบวิสุดท้ายเดี๋ยวใบให้
เออ นั่นแหละที่มีประตูไว้ซ่อนเยอะแยะเห็นไหม
เฮ้ยหาหาเจอดีหาไปเจอดีเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อ่า อ่าตึกที่มีคน ตึกที่มีคนแก่สีแดง
โอ้โหชิบหายแล้ว
ฮะ
โอ้
ตึกที่มีขนแกะอ่ะไม่เห็นหรอ
ทางนู้นนี่ทางนู้น
อ๋อ
โอ้
ตึกนู้นคิวโซฮาร์ด
ไปเลยไม่ได้เอา Ender Pearl มา
ต้องมีด้วย เฮ้ย
รู้พีกัดรู้พีกัดรู้รู้รู้พีกัด
อ่าเงี้ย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 เขาไม่รู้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 เขาแค่เขาเขาเขาแค่รู้ตึกสีแดงเฉย
เอ้า
ใช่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 
เอ้า
เนี่ยตูดตูดคุณโด่งมากเลยแกตูดคุณโด่งมากเลย คนแก่สีแดงนี่มันสวยจริง
ตรงไหนวะ
ข้างบนเลยนะเว้ยเขาไม่เห็นจริงเขาไม่บอกเออไม่เห็นจริงไม่เห็นจริง
เลยนะเนี่ย เฮ้ยผมไม่เห็นจริงเหรอผมไม่เห็นจริงเหรอ ผมไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ยผมไม่เห็น
รู้ การพัง
ไหนวะ
เดี๋ยวไม่เห็น
การพังตัว การพังตัว
หมดเวลาเรียบร้อยเอ้ไอผีที่อยู่ข้างบนเห็นไหมแค่เนี่ย
เออ
เนี่ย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 
เออล่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ว้าว
อ๋อโอ้
เนี่ยแค่เนี้ยเออแค่นี้เองอยู่ตรงเนี้ย
ย โอ้ยโอ้ยเออ
เออ
โอ้โคตรเนียนโอเคครับทุกคนรอบสาม
เรียบร้อย
let's go โอเคครับทุกคนครับรอบที่สามครับผมสุ่มเลยครับสุ่มเลยอ่าแค่สุ่มเอ๊ะสุ่มอ้า
อ้า
ว
วเรียบร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย
หนีกันเลยหนีกันเลย
หกเจ็ดแปด
แต่กำลังแต่กำลัง
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไม่ไปไม่ไปสิบสี่สิบห้า
โอ้ยไวมากไวมาก
สิบ
หายแล้ว
สิบห้า
เฮ้ย
สิบหกไอพี่ไอคิวไอคิวเอาเท้าออกด้วยคิวเอาเท้าออกด้วย
ต้องไปเอา โอเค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 แล้วไม่นับไปเหรอ
สิบหก ยี่สิบเก้าสามสิบคนดูบอกว่าพี่แซมเอาด้วยโพกี่ลูกก็ได้ผมตามใจชอบเลยขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอ้ยเขาดูเขาดู
คนดูคอมเมนต์คนดูคอมเมนต์ไม่เห็นเหรอชอบหน้าเมนต์เนี่ยอืมอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยเอฟเฟกต์ไม่หายอ่ะ
สามนาทีจะเวลาจะเวลาอ๋อเอฟเฟกต์คือมันจะเห็นแค่เฉพาะคนที่คนที่เห็นเฉพาะตัวเองอ่ะคนอื่นไม่เห็นอืมผมว่านะรถบรรทุกเก่าๆนี่มันก็สวยดีนะแกนะ
อ๋อ
เกมโกตรไวอ่ะยี่สิบห้าวิอ่ะ
โอ้ โอ้โหแก
แค่ตรงนี้มีใครไหมสารภาพมา
ไม่บอกไม่รู้เหมือนกันไม่เห็น
เดี๋ยวคุณต้องไปกับผมคุณไม่บอกไม่ได้
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่มีใคร
หรือว่าไอคิวมันอยู่ตรงซอกซอยที่มันทำกับพี่ปะไอคิวอะ
ผมเห็นพี่ปลาด้วย
ไม่
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเอเดโพ เอ้าเดโพแม่นมากครับผมไม่อยากจะโม้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอใครกันไปดู
อ่าในนี้ไม่มีนะฮะไม่มีคนเหรอใช่ไม่มีคน
เดี๋ยวคุยกับใคร
คุยตัวเอง แค่โอ้ยตกใจผมนึกว่าผมเจอคนเจอคุณ
ไม่เห็นไม่เอท่าเล่นไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย ไอ้ผู้รอดชีวิตมันเงียบมาจังวะไม่สนใจซันซิวอ่ะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมันพวกมันเงียบมาก
ไม่เอาไม่เอา
ผมว่าผมว่าเว้ยเราอยู่ใกล้ใครสักคนเว้ยแล้วมันเงียบเว้ยพวกเนี้ยเชื่อปะ
ชัวร์ชัวร์มันมันมัน
ไม่
เออ
ลืมมันลืมตัวเหรอ
กระสือกระสืออยากกินคอคุณไหนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเนียนมากเลยอะแบบหาไม่เจอเลยอะ
ไอ้พวกนี้มันเนียนไปนั่นแหละทำทรงทำทรงแบบว่าอันนี้ไงทำทรงแบบมุมมิบไงแต่ความจริงแล้วโดนโดนไงกำลังแบบอยู่ตกอันตรายไงอะไรเงี้ย
เปิดประตูวะ
นี่ไงคิวไงไอคิวไงไอคิวไอคิวไอคิว game mode สามเลยคิว game mode สาม
อยู่ไหนกันนะ
ไอคิวบอกบอกมาเพื่อนๆของแกอยู่ไหน
เฮ้ยมันหาไม่เจอเลยเหรอ
คิวแกแกแกจะยอมขายเพื่อตัวเองเพื่อให้พวกฉันชนะหรือไม่
อุ้ยอุ้ยไม่รู้ว่ามีใครอะใกล้เจอละแค่นั้นแหละ
ใกล้เจอแล้วหรอใครอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้เจอแล้วน่ะโอ้โห
เฮ้ยผมว่าผมว่าผมว่าคุณแน่เลยว่ะ
ใกล้สองคนจัดอะใช่
ไม่มัน
ไหนวะ
อยู่อยู่คนเดียวแต่ใกล้สองคนจัดอะ
มันบัฟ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 
เออคิวมันขี้โม้ป่ะวะ
แม่คนเหมือนพวกคนคนเหมือนคนเหมือนผมเลยอะเหมือนเหมือน
ตรงไหนแกอยู่ไหนอะแกอยู่ไหนอะ
แต่พี่แต่พี่แต่พี่ แต่รถไปรถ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 จุดเกิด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 
รถไหนวะรถไหนวะ อ๋อ
โอ้
เรียบร้อยสวย
อุ้ยมันคุณแซม skin สีขาวเหมือนผมเลยบอกเลย
อ๋อเหรอป้ามนี่กับป้ามนี่กับผมเหรอ
อ้าวมันผมเลย
ไม่ได้เลยพี่คนเดียวเนี่ยแค่เลยเรือส
อยู่หลัง อยู่หลังกองไฟฟิล์มฟิล์มอุ้ยฟิล์มเนียนฟิล์มเนียนผมบอกเลย
สามสิบวิหรือสามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิเอง
อายุอยู่ข้าง
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่แถวน้องอยู่แถวน้องอยู่แถวน้องแต่อยู่
บนอะ อยู่ข้างบน
ใช่
ไอ้
ข้างบน
เออ
แค่คุณเจอปลาตรงไหนอะคุณเจอปลาตรงไหนอะ
ไม่เจอหรอกเขาไม่เจอผมหรอก
อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้ค้ำไฟอ่ะ
ซอกซอยเหรอ
เนี่ย
ข้างบน
อ๋อใช่แต่อยู่ข้างบน
แย่แล้วแค่จะหมดเวลาแล้วเหลือสิบห้าวิตรงไหนวะ
อ่า
ที่ไหนวะ
ห้า
อีกอึดใจเดียว่เอง
สี สามสอง
ข้างบนข้างบน
หนึ่ง
โอ้
หมดเวลาไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
ต่อต่อเวลาต่อเวลาเรียบร้อยแล้วชนะนะพี่
อ๋อต่อต่อต่อเวลาบาดเจ็บเหรอ
ต่อต่อเวลาต่อเวลา
เออฮาดีโอเคทุกคนครับไป
เออพิมพ์ชนะ
รอบสุดท้าย let's go โอเคครับผมเดี๋ยวให้ปลากับเคียสุ่มนะเพราะสองนี้ไม่เป็นเคียเป็น
เรียบร้อย
โย
ดาสามสิบ
โอ้ช่องช่อง
เป็นเก
เฮ้ยโกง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 เป็นเกย์เลยนะ
ยี่สิบ เฮ้ย
เป็นเกย์พี่เป็นเกย์
แอบตรงนี้ละกันแอบตรงนี้ละกันเพราะตรงนี้น่าจะเนียน
English or Spain
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
ฟิล์มโย่
อะ
ขวาบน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 เอ้ย
ใครขยับเป็นเกย์
ตรงเนี้ยไม่มีคนเช็คเชื่อผม
ใช่เอ๋
ไอคิวพี่ว่าเราต้องเนียนไว้ตรงเนี้ยเราเนียนอยู่ตรง
พี่
กูนับ
เนี้ยเนียน
จริงเหรอ
กูนับที่ไหนแล้ววะ
นับถึงไอ้หนึ่ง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 ไม่หนึ่งไม่จับเวลาแล้ว
ถึง หนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เอาเอา
จับเวลาแล้วจับ นับนับนับไม่เสร็จจับเวลาไว้ก่อน
อืมอยู่ไหนกันนะ
คิวถ้ามันมาเราต้องสู้ใช่ไหมไอ้คิวพี่ให้
ได้
โอ้โห
พี่ให้พี่คิวพี่ให้บุรับสองลูก
อุ้ย
เอ้ยเอาเอาบุญรับสองลูกโอเคก็รู้ละ
โอ้ยช้ำเน็ตห้าร้อย
โอ้โหโดนโดนไอพี่แม่ไหนอะตรงนั้นเหรอ
เนี่ยพี่
เฮ้ยคิวมาแล้วคิวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
แกไม่รอดแน่ เฮ้ยมึงไม่กี้หน่อยเหรอเฮ้ยมึงไปได้ไงอ่ะ
โอ้ เออ
พี่แซมรอดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้พี่เห็นพี่ว่าพี่คนเนียนอ่ะ
เห็นพี่
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ากินข้าวก่อน
เฮ้ยไม่ดักขึ้นไม่มีดักขึ้นไม่มีดักขึ้นไม่มี
ทุกคนอย่าลืมกินข้าวเพิ่มเลือดด้วยนะครับไปแล้วตรงนี้ผมว่าน่าจะเนียนอยู่นะหนึ่ง
ได้เลย
มาเว้ยมาเว้ย
อืมตรงนี้น่าเนียนอยู่นะ น่าจะเนียนอยู่นะอุ้ยสีแดงเหมือนกันด้วยผมว่าเนียนแน่นอนอ่ะทุกคนคิดว่าเนียนไหมครับยืนกดไลค์นะฮะไอคิวไอคิวไอคิวหนีอยู่เหรอทำไมเนียบจังอ่ะ
ไม่พี่ผมแอบอยู่
มันอยู่ไหนวะ
ไอคิว
มัน
ผมแอบอยู่
เอาไอคิวไอคิวรอดเหรอ
อยู่ไหนวะ
ใช่ตอนนี้กำลังรออยู่
อยู่ไหนวะ
โอเคทุกคนครับจุด
แย่แล้ว
โอเคทุกคนหนึ่งนาทีแล้วจุดโพกันจุดโพหนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยมันเป็นคน
ฆาตกรไหม
ทำไมมึงถึงจังวะมึงถึงจังวะคิวมึงกินอะไรมาดองเอาตายเอา
ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่กิน
เฮียเฮียตายเหรอ
แม่งกินอะไรมาดอ
ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน
ง
เฮียตายหาไปเลยหาไปเลย
ตอนแรกจะกินแต่ไม่
โอ้ยคิวกินอะไรมาดอง
ไม่ได้กินไม่ได้กินตอนแรกก็กิน
โอ้ฆาตกรอ่อนว่ะฆาตกรอ่อนว่ะทุกคนตัวเนี้ยฆาตกรอ่อนน่ะ
อ่อนจริงอ่อน
โอ้ยกูกากจังเลยวะ
ตอนแรกจะกินแต่ยังไม่ได้กิน
โอ้ยฆาตกรอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเอ้าคิวตาย
ถ่ายละ
เออทำไงดีวะเนี่ย
อ่ามันรู้มึงรู้
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มไปหาฟิล์มยิงเลยยิงคูเลยยิงคูเลยแล้วก็กลับกลับโซนกลับโซนผมไม่นะครับผมไม่บอกแล้วกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแปลงร่างก่อน อยู่ไหน
<laughs> ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้ว
เอา เอาไหนบอกใบไง้
เฮ ย
เย้อย่ามาตี
ไอ้ตายแกก็จับฉันไม่ได้หรอกไอ้ผีบ้า
ไอผีวะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอามาจับฉันไม่ได้หรอกไอ้ผีบ้า
โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
พี่เกดอยู่ไหน
รู้จักธนูเปล่า
เออ เฮ้ยดูมันแยกเขี้ยวใส่โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยผมตายทุกคน
เราได้หนึ่งศพ
เขาเออคนอื่นอยู่ไหนอ่ะ
ฟิล์มคนไอ้ฟิล์มเนียนมาก ส่วนปลาส่วนปลานี่เนียนกว่าอ่ะใบให้นะปลาอยู่ในจุดที่ไอคิวเจอพี่แบบแรกเลยส่วนไอฟิล์มก็อยู่แถวๆนั้นแหละอ่าใบใบให้ใบให้ใบให้
เนียนจริงพี่
อืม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 
อืมใบเหมือนจะรู้นะหาเรื่อยๆผม
คิว มึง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 คือความหวังของกูนะ
จำไม่ได้อ่ะพี่
โอ้โห
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยแมวเล่นระเบิดแมวเล่นระเบิดเฮียแมวเล่นระเบิด
เล่นระเบิด ระเบิดเล่นระเบิดเล่นระเบิดเล่นระเบิด
เฮ้ย
แบบแบบมันเลยดิ
ไม่คือที่ใบที่ใบที่ใบขนาดนี้ไม่รู้ว่าปากไอคิวจำจำได้เว้ยไอเนี้ย
โอ๊
โอ้โหเป็นรูเลย
ย
ไอฟิล์ม
โอ้
ฟิล์ม ไอฟิล์มหนีแล้ว
พี่เจอแล้วพี่เกต พี่เกต
ไอฟิล์มหนีแล้วฟิล์มฟิล์มสาม
ตรงสนาม ตรงสนาม ตาย
สอง
ไอ้มิมไอ้คิวเร็วคิวคิว
หนึ่ง หมดเวลาเรียบร้อยไอฟิล์มชนะอีกแล้วฟิล์มชนะอีกแล้ว
โอ้ ต่อต่อไปแล้วเพิ่มต่อไปแล้วเพิ่มชนะเย่
แม่เห็นแมวเล่นระเบิดเห็นไหมเมื่อกี้ โอเคก็โอเคเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องกันด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี่ยมาซ่อนแอบอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมทุกคนโอ้โหบ๊ายบาย